สบายดี LT Vision ไทยครองอันดับ สอง ประเทศคุณภาพชีวิตดีที่สุดในอาเซียน ฟินแลนด์ถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากการสำรวจอันดับโดย ซี อี โอ World นิตยสารธุรกิจและการค้าชั้นนำของโลก รองลงมาครับก็คือเดนมาร์กและนอร์เวย์ตามลำดับ โดยการจัดอันดับดังกล่าวมีระดับการให้คะแนน ร้อย คะแนนเต็ม และมีการพิจารณาจาก สิบ หมวดสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง ความสามารถในการจ่าย สอง เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สาม ความเป็นมิตรต่อครอบครัว สี่ มีตลาดแรงงานที่ดี ห้า ความเท่าเทียมด้านรายได้ หก ความเป็นกลางและเสถียรภาพทางการเมือง เจ็ด ความปลอดภัย แปด อิทธิพลทางวัฒนธรรม เก้า ระบบการศึกษาของรัฐที่ได้รับการพัฒนาอย่างดี และ สิบ ระบบการสาธารณสุขที่ได้รับการพัฒนาอย่างดี อย่างไรก็ตามครับเมื่อเปรียบเทียบกับการจัดอันดับของประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสดงให้เห็นว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในภูมิภาค และตามมาด้วยประเทศไทยที่ครองตำแหน่งอันดับสอง ขณะที่เวียดนามไต่ขึ้นจาก สามสิบเก้า อันดับสู่อันดับที่ หกสิบสอง เวียดนามได้คะแนนดัชนีที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่เก้า คะแนน ในอันดับที่ หกสิบสอง จาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศทั่วโลกของการจัดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงขึ้นจากอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกในฉบับก่อนหน้านี้ แต่เมื่อจัดอันดับในภูมิภาค เวียดนามรั้งอันดับที่ เจ็ด และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี